ทางจาก ลมเก่า มาออกวังสะพุงจังหวัดเลยนะครับ วังสะพุง แล้วก็ภูหลวงครับ ทางไปเชียงคาน นะครับ ที่นี่ก็จะเป็นไร่ข้าวโพดครับ เป็นภูเขาทั้งลูกเลยนะครับ แต่มาตอนนี้ข้าวโพด แห้งไปหมดแล้วนะครับ แต่ถ้ามาตอน หน้าฝนก็จะมีข้าวโพดเยอะครับ เขียวขจีเป็นข้าวโพดใหญ่ที่สุดในประเทศไทยก็คืออยู่ที่นี่นะครับ ไร่ข้าวโพด ถ้าเทียบกับลาวก็คือ ออกด่านห้วยโขนไป ถึงจะมีไร่ข้าวโพดใหญ่เท่านี้นะครับ แต่ถ้าประเทศไทยก็คือตรงนี้นะครับ ที่ อำเภอใกล้ๆอำเภอภูหลวงเนี่ยครับ วังภูหลวงวังสะพุง ทางไปเชียงคานกันนะครับ ครับไร่ข้าวโพดที่ใหญ่